อู้บึงค่ะยน่นเม็ดย่ยนไอ้ย่อนตะไคร <c oughs> ้ย่นตะไคร้ฟึกยน่นแหค่ะพลังฟึกยน่นแหะเก็ตเบ็ดอะ ลอยโยนแหรอจ้ะเอาปลาหน่อยอยากอยากได้ปลาหน่อยเพชรประแดดวูนค่ะขุนเป็นกลุ่มๆม,มากขุนขุนค,ค่ะยุมย่มยุมย่มยุมย่มยุ่มอยู่ขุนเห็นบ่คะสังเกตบ่คะอันกลุ่มดำๆนะักปลาค่ะมาอู้หูดังหูดังหูดัง <Wow. S 1> อู้ด้วยส์บิ๊กบิ๊กบิ๊กกรูป โอ้โหสระว่ายน้ำนัำนๆยำๆๆใส่ชีวิตแบบวิถีชาวบ้านคะ่ะชาวบ้านแบบบน้านอกโอ้โหนู่นปายนู่นโอ้นู่นโอ้โห วูบังค่ะยอนเม็ดย่นไอ้ย้อนตะไคร้ยอนตะไครยโอเคอาพิกอะโอ้ฝั่งยอนตะไคร้เอาปลาหน่อยค่ะ Save me from my life, Dad. Please don't blame me for all my bad. Cause every